สวัสดีครับครูบาบูวันนี้ลูกจะอ่านนิทาน อา อี อู ด้วยคามิชิบายครับ พาลีมี อาพาลีมีตาพา ลีมีป้า ป้าพาพาลีมานา มาดูอีกาดูปลาดูปู พาลีหาปูที่รู ปูมี ขาแปดขาอู้ฮู ที่คูพาลีเจองูอู้ฮูอู้ฮู พาลีพา อาพา ป้า มาดูรูปูดูปู ดูงู ฮ่าฮ่าฮ่า Enjoy อันนี้ story ของลูกไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย